อ้าวละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันแล้วนะครับสำหรับใหญ่บุคคลพรสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่ห้าร้อยเจ็ดถึงห้าร้อยแปดนะครับผมอ้าวละครับเพิ่มการเสียเวลานะครับผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานกันดีกว่าครับจากพระจันทรายุติการเพาะมุ่งหน้าออกจากหอสวรรค์ทันใดนั้นสายตาของเธอก็ได้พบกับดวงตาคู่หนึ่งระยะไกลคนนั้นไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่เทียนที่เย่เทียน teleport ไปยืนต่อหน้าจากพระจันทราก่อนจะดึงเธอเข้ามาในอ้อมแขนเย่เอ๋อผมกลับมาแล้วท่านพี่เย่เอ๋อคิดถึงท่านมากเย่เอ๋อผมก็คิดถึงคุณเหมือนกันทั้งสองสวมกอดกันเวลานานก่อนที่จะปล่อยมือและเดินเข้าไปในหอสวรรค์พร้อมกันการพัฒนาหอสวรรค์ในตอนนี้เป็นไปได้อย่างรวดเร็วมีผู้ฝึกตนระดับเทพจำนวนมากถือกำเนิดขึ้นแม้แต่จักรพรรดิจันทราก็ก้าวไปสู่ขั้นที่หกของระดับเทพแล้วท้ายที่สุดแล้วพรสวรรค์ในการเพาะของจักรพรรดิจันทรานั้นสูงมากบวกทรัพยากรในการเพาะที่เพียงพอทางการเพาะของเธอจึงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วโดยธรรมชาติความเร็วในการเพาะเย่อยู่นั้นช้ากว่าเล็กน้อยแต่เธอก็ยังถึงขั้นสามพอระดับเทพแล้วเย่เทียนอยู่บนโลกเวลาสามเดือนในช่วงเวลาสามเดือนนี้เขาได้ใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับจักรพรรดิจันทราภรรยาของเขาหลังจากสามเดือนผ่านไปเย่เทียนออกจากโลกไปจุดประสงค์ของครั้งนี้คือการฝึกฝนไม่ใช่เพื่อใช้เวลากับจักรพรรดิจันทราวันต่อมาเย่เทียนเดินทางโดยไม่ใช้รูปร่างแท้จริงของเขาเขาใช้พรสวรรค์ปลอมตัวเป็นชายหนุ่มที่รูปร่างไม่โดดเด่นท้ายที่สุดชื่อเสียงปัจจุบันของเย่เทียนนั้นยิ่งใหญ่มากไม่ต้องพูดถึงในภาคพันดูแม้แต่ภูมิภาคดวงดาวอื่นเหล่ากองกำลังทรงพลังบางแห่งอาจจะมีข้อมูลของเย่เทียนโดยมากก็น้อยถ้าเขาเดินทางฝึกฝนด้วยรูปร่างแท้จริงบางทีอาจมีปัญหาตามมามากมายคาดว่าทุกๆครั้งที่เขาเดินทางไปยังพื้นที่ของกองกำลังที่แข็งแกร่งกองกำลังเหล่านั้นอาจจะส่งคนมาเชิญเขาไปเป็นแขกเช่นนั้นแล้วเย่เทียนจะมีเวลาฝึกฝนได้อย่างไรหลังจากใช้ตัวตนใหม่ย่อมไม่มีใครจดจำเย่เทียนได้เย่เทียนเดินเตะไปทั่วภูมิภาคพันดูเขาพบเห็นผู้คนและสิ่งต่างๆมากมายและยังได้เข้าสู่เขตแดนลับสถานที่สำหรับสืบทอดมรดกที่สอดคล้องกับระดับการเพาะในระดับจักรพรรดิแม้ว่าเย่เทียนจะไม่รับสมบัติล้ำค่าแต่มันก็ได้เพิ่มพูนความรู้ของเขาบางครั้งเย่เทียนก็ปลอมตัวเป็นมนุษย์ธรรมดาสัมผัสประสบการณ์การใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาเช่นกันบางครั้งเขาก็ได้คลุกคลีกับโจรสลัดอวกาศเรียนรู้รูปแบบการใช้ชีวิตของพวกมันก่อนจะทำลายกลุ่มโจรสลัดอวกาศเหล่านั้นไปจากภูมิภาคพันดูไปยังภาคดวงดาวอื่นสองเท้าของเย่เทียนก้าวผ่านดาวเคราะห์จำนวนมาก ยี่สิบ ปีผ่านไปในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้เย่เทียนได้เสียเวลาไปเปล่าประโยชน์แม้ว่าเขาจะสั่งสมประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆแต่ก็ไม่ได้ละทิ้งการเพาะเย่เทียนพยายามสร้างสรรค์ทักษะดาบและเทคนิคลับของปีศาจในทุกๆวันตอนนี้เย่เทียนได้พยายามสร้างทักษะดาบระดับเหนือสรรพสิ่งและเพิ่งจะประสบความสำเร็จได้ไม่นานนี่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ซึ่งบ่งชี้ว่าความเข้าใจเพดานของเย่เทียนนั้นได้บรรลุระดับสูงสุดแล้วสำหรับเทคนิคลับของปีศาจเย่เทียนก็มีความคืบหน้าเช่นกันเดิมทีเขา สามารถใช้พลังตามความโกลาหลได้เพียงเล็กน้อยแต่ก็ยังไม่สามารถเรียกว่าเทคนิคลับของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไรก็ตามสำหรับเย่เทียนแล้วนี่นับว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีแต่ไปที่เย่เทียนควรเรียนรู้ทำความเข้าใจต่อไปเขาจะสามารถสร้างเทคนิคลับของคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างแน่นอนในวันนี้เย่เทียนมาถึงดาวเคราะห์แห่งชีวิตระดับสูงแต่ความแข็งแกร่งของผู้คนบนดาวเคราะห์ดวงนี้ยังอ่อนแอมีผู้ตนระดับเทพอยู่เพียง เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้นและดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ได้มีการติดต่อกับโลกภายนอกมากนักเช่นเดียวกับดาวเคราะห์พื้นเมืองอย่างไรก็ตามทักษะการต่อสู้ของดาวเคราะห์ดวงนี้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากเกือบทุกคนสามารถฝึกฝนทักษะการต่อสู้ได้ซึ่งคล้ายกับโลกในอดีตมากเย่เทียนเดินเตะเฝ้ามองสถานการณ์ต่างๆบนดาวเคราะห์ดวงนี้เพียงแต่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมใดๆทำเพียงแค่เฝ้ามองจากมุมต่างๆเท่านั้นวันนี้สิ่งหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจของเย่เทียนนักรบหลายสิบคนกำลังตามล่าชายหนุ่มผู้หนึ่งอาจกล่าวได้ว่าอีกไม่นานชายหนุ่มคนนี้จะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยอย่างไรก็ตามชายหนุ่มคนดังกล่าวก็สังหารนักรบเหล่านั้นทีละคนแข็งแกร่งจริงๆหากเป็นไปได้ตอนเริ่มต้นฝึกฝนคงไม่สามารถทำเช่นเขาได้จากนั้นเย่เทียนได้วางสถานการณ์เข้ารอกตรวจสอบพรสวรรค์ของชายหนุ่มแต่แล้วเขาก็ประหลาดใจมนุษย์โจเทียนพรสวรรค์ในการเพาะระดับอ่อนแอพรสวรรค์ด้านการป้องกันระดับเริ่มต้นพรสวรรค์ด้านความเร็วระดับปานกลางพรสวรรค์ด้านดาบระดับที่เปรียบผู้ฝึกตนที่ชื่อโจเทียนนอกเหนือจากพรสวรรค์ด้านดาบที่แข็งแกร่งของเขาแล้วพรสวรรค์ด้านอื่นของเขาล้วนแต่จะเป็นขยะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรสวรรค์ในการเพาะระดับอ่อนแอนั้นด้วยพรสวรรค์ในการเพาะระดับนี้ไม่มีทางที่เขาจะสามารถกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งได้ตลอดชีวิตอาจกล่าวได้ว่าหากโจเทียนไม่พัฒนาพรสวรรค์ในการเพาะของเขาชีวิตของเขาก็ต่างอะไรกับคนธรรมดาโจเทียนฆ่านักรบเหล่านั้นโดยอาศัยพรสวรรค์ด้านดาบของเขาแต่ทักษะดาบที่ใช้ออกมานั้นพิเศษเป็นอย่างมากมันไม่มีพลังเหมือนทักษะดาบปกติแต่ถึงกระนั้นดาบของเขายังรวดเร็วและว่องไวพอๆกับทักษะดาบระดับพระเจ้าแต่ทักษะดาบที่โจเทียนแสดงมานั้นเห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ทักษะที่สมบูรณ์มันไม่อาจเรียกว่าเป็นทักษะดาบได้เลยด้วยซ้ำเย่เทียนสนใจชายหนุ่มนักรบที่ชื่อโจเทียนดังนั้นเขาจึงซ่อนตัวแอบมองอยู่ห่างโจเทียนเป็นเพียงนักรบในขณะเย่เทียนเป็นบุญจวันไว้รันดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่โจเทียนและนักรบคนอื่นจะพบเจอตัวตนของเย่เทียนหลายวันผ่านไปตอนนี้โจเทียนซ่อนตัวจากการไล่ล่าของศัตรูในช่วงเวลานี้เขาได้เข้าไปในป่าฆ่าสัตว์สูญบางตัวเก็บเลือดของสัตว์สูญแอบเข้าไปในเมืองใกล้เคียงเพื่อขายเลือดของสัตว์สูญเหล่านี้จากนั้นโจเทียนก็หันหลังกลับและเดินทางไปยังเทือกเขาแห่งหนึ่งบนเนินเขาโจเทียนเดินเข้าไปในบ้านไม้ที่ผุพังที่ในบ้านไม้หลังนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งอาศัยอยู่เด็กสาวคนนี้คือน้องสาวของโจเทียนชื่อโจเอ๋อน้องสาวนี่คือยาที่พี่เพิ่งซื้อมาและพี่จะต้มยานี้ให้เธอดื่มพี่ยังได้เนื้อของสัตว์สูญมาด้วยเดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันพี่ชายพี่ออกไปข้างนอกให้น้อยลงดีกว่าศัตรูกำลังค้นหาเรา หากพี่ยังคงออกไปข้างนอกบ่อยๆโจเอ๋อกลัวว่าพี่จะได้รับอันตรายไม่เป็นไรเธอก็รู้ว่าพี่ชายของเธอนั้นแข็งแกร่งมากนอกจากนี้ถ้าพี่ไม่ออกไปก็ไม่สามารถหาเงินซื้อสมุนไพรรักษาเธอได้เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ดวงตาโจเทียนเต็มไปด้วยความกังวลด้านนอกเมื่อเย่เทียนเห็นฉากนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงเขาและน้องสาวในอดีตเขาและน้องสาวพึ่งพาอาศัยกันตั้งแต่เด็กแต่เขาก็ยังโชคดีกว่าโจเทียนเขามีสอนในการคัดลอกจึงสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วส่งผลให้เขาและน้องสาวหลุดพ้นจากวังวนของความยากลำบากได้แต่โชคชะตาโจเทียนนั้นช่างน่าสังเวชไม่เพียงแต่ถูกไล่ตามโดยศัตรูแต่ยังต้องพาน้องสาวที่ป่วยมาซ่อนตัวบนภูเขานอกจากนี้น้องสาวโจเทียนยังป่วยหนักอันที่จริงอาการบาดเจ็บของโจเอ๋อไม่ได้มีอะไรมากนักเป็นเพียงโรคปอดทั่วไปสำหรับผู้ตนอาการบาดเจ็บดังกล่าวสามารถรักษาได้โดยโอสถบางอย่างอย่างไรก็ตามน่าเสียดายที่โจเทียนไม่มีโอกาสไปรับโอสถเหล่านั้นเขาจึงทำได้เพียงแค่ซื้อสมุนไพรบางชนิดเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยของโจเอ๋อเท่านั้นในเวลาต่อมาโจเทียนไม่ได้ออกไปข้างนอกเขาฝึกฝนอยู่บนโขดหินตรงบริเวณน้ำตกในส่วนลึกของภูเขาลูกนี้โจเทียนหยิบดาบออกมาฟันไปยังน้ำตกที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องสิบครั้งร้อยครั้งพันครั้งโจเทียนเดาเครื่องจักรที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเขาถือดาบในมือฟันออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าท้องร่างของเขาเปียกปอนไปด้วยเหงื่อจนกระทั่งท้องร่างเหนื่อยล้าจนในขีดสุดแต่เขาก็ยังฟันต่อไปยังตำแหน่งเดิมโดยไม่เบี่ยงเบนหรือพลาดเป้าแม้แต่น้อยภายใต้สถานการณ์ปกติเมื่อผู้ตนที่แข็งแกร่งบางคนใช้เรี่ยวแรงและพลังไปจนหมดร่างกายของพวกเขาแทบจะไม่สามารถขยับได้แต่โจเทียนอาศัยความมั่นของตนทำลายเข็มขัดนี้ทักษะดาบเขาดูเหมือนจะไม่ใช่พลังปราณหรือความแกร่งทางกายภาพคนเช่นนี้ในอนาคตตราบใดที่เขาไม่ย่อท้อบางทีเขาอาจกลายเป็นผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งได้เย่เทียนที่อยู่ไม่ไกลเฝ้ามองการทำของโจเทียนตลอดเวลาดูโจเทียนควบคุมดาบในมือฟันออกไปครั้งแล้วครั้งเล่าท่าทางของโจเทียนตอนนี้ราวกับไม่ได้ใช้ทักษะใดๆแต่สำหรับผู้ตนต่างแห่งดาบที่เย่เทียนเขาสามารถมองเห็นถึงความน่ากลัวของการเคลื่อนไหวเหล่านี้ทักษะนี้ใกล้เคียงกับเตาแห่งดาบเขารู้ว่าโจเทียนไม่เคยเรียนรู้ทักษะดาบใดๆมาก่อนการฝึกฝนของเขาดูไม่เป็นระบบเป็นเพียงลูกไก่และทักษะการต่อสู้อย่างสมบูรณ์เพียงแต่ว่าลูกไก่ตัวนี้ได้ก้าวไปบนวิถีดาบของตนเองตั้งแต่ต้นดาบนี้ของเขาดูเหมือนกำลังก้าวไปบนวิถีแห่งดาบครั้งหนึ่งเย่เทียนเคยอ่านบันทึกในหอมรดกของพระราชวังสุดของเผ่ามนุษย์ในบันทึกเล่มนั้นระบุไว้ว่าบุคคลที่กำลังก้าวสู่วิถีดาบด้วยตนเองขอบเขตพวกเขาต่ำมากในตอนแรกคนเหล่านั้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทักษะดาบระดับดำหมายถึงอะไรยิ่งไม่ต้องพูดถึงความเข้าใจในด้านเตาแห่งดาบหากมีวันใดที่คนเหล่านั้นได้ตระหนักถึงเตาแห่งดาบความเข้าใจในขอบเขตเตาแห่งดาบพวกเขาจะอยู่ในระดับที่สูงมากสามารถฝึกฝนก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วกว่าคนทั่วไป บุคคลเช่นนี้สามารถเข้าใจทักษะดาบเฉพาะเต่าแห่งดาบได้อย่างง่ายดายมีศักยภาพเติบโตที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตเมื่อตอนเย่เทียนเห็นบันทึกนี้เขาแทบไม่สนใจสำหรับเขาแล้วมันเป็นเรื่องไร้สาระท้ายที่สุดคนผู้หนึ่งที่ไม่เคยเรียนรู้อะไรเลยจู่ๆจะเข้าใจเต่าแห่งดาบและสร้างทักษะเฉพาะเต่าแห่งดาบได้อย่างไรยิ่งไปกว่านั้นขอบเขตเต๋าในด้านต่างๆยากที่จะยกระดับมันจะมีใครที่สามารถก้าวข้ามการยกระดับเต่าแห่งดาบไปสู่จุดสุดได้ในครั้งเดียวแต่ตอนนี้เย่เทียนเชื่อแล้วโจเทียนที่ตรงหน้าเขากำลังก้าวเข้าสู่เตาแห่งดาบเย่เทียนสัมผัสได้ถึงร่องรอยของกฎเกณฑ์เตาแห่งดาบรอบตัวโจเทียนฮ่าเขาเกิดมาเพื่อเป็นนักดาบโดยธรรมชาติทุ่มเททุกสิ่งรวมรวมกับดาบในมือภายใจของเขามีเพียงดาบแม้ว่าจะไม่เคยเรียนรู้ทักษะดาบมาก่อนแต่เขาก็ได้ตระหนักถึงความหมายแท้จริงของเตาแห่งดาบแล้วเมื่อเทียบกับคนคนนี้เราเองก็ยังอ่อนด้อยในบางแง่มุมการอุทิศตนและความจริงใจที่มีต่อดาบของเขานั้นแข็งแกร่งเกินไปแม้ว่าเขาเรียนรู้ทักษะเตาแห่งดาบเพียงประเภทเดียวแต่ตราบใดที่เขาฝึกฝนการเคลื่อนไหวนี้อย่างสุดความสามารถมันเพียงพอที่จะทำลายทักษะเฉพาะเต่าแห่งดาบทั้งหมดได้นี่คือแก่นแท้เต่าแห่งดาบที่แข็งแกร่งที่สุดเส้นทางสู่ความเรียบง่ายที่เรามองข้ามมาโดยตลอดท้ายที่สุดแล้วความคิดของเราซับซ้อนเกินไปยิ่งซับซ้อนมากเท่าไหร่ยิ่งเป็นเรื่องยากที่เราจะพัฒนาวิธีดาบของเรามากเท่านั้นไม่แปลกที่เรามองข้ามมันมาโดยตลอดจู่ๆเย่เทียนก็ตระหนักได้ถึงบางสิ่งเหตุผลที่อาจารย์ซวนหยวนไม่บอกเขาในเรื่องนี้ก็เพราะอาจารย์ซวนหยวนไม่ได้ฝึกฝนในเตาแห่งดาบแต่เขาฝึกฝนเตาแห่งฝ่ามือยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางนักดาบที่แต่ละคนใช้นั้นไม่เหมือนกันไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเรียนรู้เดินตามรอยเท้าของผู้อื่นนั้นไม่ใช่เรื่องดีนักดาบจำเป็นต้องค้นพบเส้นทางของตนเองเต่าของเย่เทียนคือเส้นทางของผู้ที่แข็งที่สุดแม้แต่แก่งแท้เต่าแห่งดาบของเขาก็เร็วไปเส้นทางของผู้ที่แข็งที่สุดเช่นกันวิธีดาบของโจเทียนยังคงแตกต่างจากวิธีดาบของเราเราไม่สามารถใช้วิธีดาบของโจเทียนได้แต่ก็ยังสามารถเรียนรู้จากมันได้ตัวเราเองเดินไปตามเส้นทางดาบของผู้แข็งที่สุดแต่ทักษะดาบเพจันทร์ได้เกิดมาจากการรวมรวมกันแท้ของทักษะดาบมากมายนับไม่ถ้วนแม้ว่ามันจะเป็นทักษะเฉพาะเต่าแห่งดาบที่ยอดเยี่ยมแต่มันควรถูกผสมผสานเต่าแห่งดาบในด้านอื่นด้วยเราแค่ต้องลบเต่าแห่งดาบไว้อย่างอื่นทิ้งไปทำให้ดาบเพจันทร์กลายเป็นทักษะที่สมบูรณ์แบบและเป็นทักษะเฉพาะเต่าแห่งดาบของผู้แข็งที่สุดที่บริสุทธิ์ทักษะดาบที่เราสร้างขึ้นไม่จำเป็นต้องสร้างมันให้ซับซ้อนเกินไปเพียงมันเป็นทักษะดาบที่แข็งที่สุดก็พอในขณะนี้เย่เทียนกระจ่างสมบูรณ์เต่าแห่งดาบของผู้แข็งที่สุดของเขาบริสุทธิ์และทรงพลังมากยิ่งขึ้นในขณะนี้จิตใจของเย่เทียนแจ่มชัดสว่างไสวเส้นแสงวูบวาบมากมายนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นในพริบตาตุ้มทักษะดาบระดับเหล็กดำจำนวนมากกำลังแหลกสลายภายในจิตใจของเย่เทียนจากนั้นก็รวมตัวเข้าด้วยกันอีกครั้งในที่สุดก็กลายเป็นทักษะดาบระดับเหล็กดำทักษะใหม่ทักษะดาบระดับเหล็กดำนี้พลังโจมตีของมันแข็งแกร่งจนขีดสุดเท่าที่ทักษะดาบระดับเหล็กดำจะทำได้ นี่คือขีดจำกัดของเต่าแห่งดาบไม่สามารถพัฒนาต่อไปได้อีกหากเรียกได้ว่ามันเป็นทักษะดาบระดับเหล็กดำที่แข็งที่สุดแล้วต่อจากนั้นทักษะดาบระดับเงินที่แข็งที่สุดก็ถูกกำเนิดขึ้นต่อด้วยทักษะดาบระดับทองที่แข็งที่สุดในเวลานี้เย่เทียนอยู่ในภวังค์อย่างสมบูรณ์พรสวรรค์ในการล่องหนของเขาหมดลงโดยไม่รู้ตัวพรสวรรค์ในการล่องหนไม่สามารถใช้งานได้ตลอดเวลาแต่สามารถใช้งานได้อีกครั้งเมื่อสภาวะล่องหนใกล้จะหมดลงอย่างไรก็ตามเย่เทียนอยู่ในภวังค์อย่างสมบูรณ์โดยธรรมชาติแล้วไม่มีทางที่เปิดใช้พรสวรรค์ล่องหนได้ดังนั้นร่างกายของเย่เทียนจึงค่อยปรากฏขึ้นเวลาไหลผ่านไปช้าๆเย่เทียนไม่รู้เลยว่าเขาตกในภวังค์มานานแค่ไหนแล้วแม้แต่เวลาเย่เทียนก็ยังลืมเลือนไปอย่างสมบูรณ์ภายใต้สภาวะรู้แจ้งสัญชาตญาณของเขายังคงสร้างทักษะดาบที่แข็งที่สุดอย่างต่อเนื่องทักษะดาบระดับตำนานที่แข็งที่สุดทักษะดาบระดับพระเจ้าที่แข็งที่สุดทักษะดาบระดับเหนือพระเจ้าที่แข็งที่สุดในท้ายที่สุดเย่เทียนก็สร้างทักษะดาบเหนือสรรพสิ่งที่แข็งที่สุดได้สำเร็จในทันทีรากฐานของเย่เทียนในด้านทักษะดาบระเบิดออกมากลิ่นอายกฎเกณฑ์แห่งดาบมากมายนับไม่ถ้วนพุ่งทะยานเข้าสู่ร่างของเย่เทียนส่งผลให้เขามีความเข้าใจเชิงลึกมากมายเกี่ยวกับทักษะดาบวิถีจันทร์ซึ่งเป็นทักษะดาบเฉพาะต่อแห่งดาบของเย่เทียนดังนั้นเย่เทียนจึงค่อยปรับปรุงพัฒนาทักษะดาบวิถีจันทร์ของเขาจนสมบูรณ์แบบข้อมูลเนื้อหาที่มีความสำคัญมากมายถูกลบออกไปเย่เทียนไขกับทักษะดาบวิถีจันทร์ไปสู่เส้นทางของศาสตร์เฉพาะต่อแห่งดาบระดับทั่วไปที่แข็งที่สุดแน่นอนว่าการที่ทำให้ดาบวิถีจันทร์กลายเป็นทักษะดาบเฉพาะต่อแห่งดาบระดับทั่วไปที่แข็งที่สุดได้ในคราวเดียวนั้นย่อมเป็นเรื่องเกินจริงไปหน่อยแต่คราวนี้ด้วยสภาวะรู้แจ้งช่วยให้เย่เทียนลดระยะเวลาในการฝึกฝนลงไปอย่างมากที่สำคัญกว่านั้นเย่เทียนยังพบทางลัดที่ดีที่สุดเพื่อพัฒนาทักษะดาบเฉพาะต่อแห่งดาบให้สมบูรณ์แบบซึ่งนี่เป็นประโยชน์ที่เย่เทียนคาดไม่ถึงสำเร็จเย่เทียนหลุดออกจากภวังค์ตอนนี้เขาประสบความสำเร็จในการเรียนรู้ความเข้าใจและพัฒนาทักษะดาบวิถีจันทร์ซึ่งเป็นทักษะดาบเฉพาะต่อแห่งดาบของผู้แข็งที่สุดอาจกล่าวได้ว่าทักษะดาบวิถีจันทร์ได้กลายเป็นหนึ่งในทักษะดาบเฉพาะต่อแห่งดาบระดับทั่วไปที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากพลังของมันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมหลายเท่าทันทีที่เย่เทียนลืมตาขึ้นเขาก็พบกับคนหนึ่งโจเทียนคนที่ยืนอยู่ไม่ไกลจากเย่เทียนไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโจเทียนรอบตัวเขามีโซนสาสูรกระจายกระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่เห็นได้ชัดว่าในระหว่างที่เย่เทียนอยู่ในสภาวะรู้แจ้งมีสัตว์สูรบางตัวเข้ามาโจมตีเขาแต่โจเทียนฆ่าสัตว์สูรเหล่านี้เพื่อปกป้องเย่เทียนพี่โจเทียนเดินไปหาเย่เทียนพร้อมกับพูดด้วยความเคารพเป็นเวลาหนึ่งเดือนแล้วเจ้าปกป้องข้ามาโดยตลอดเลยเหรอใช่ขอรับผมเห็นว่าพี่อยู่ในสถานะบางอย่างผมลองเรียกพี่แล้วแต่พี่เหมือนจะไม่ได้ยินเมื่อเห็นว่ามีสัตว์สูรบางตัวเข้ามาที่นี่ผมกังวลว่าสัตว์สูรเหล่านี้จะรบกวนพี่ดังนั้นผมจึงมาที่นี่เพื่อปกป้องพี่จากสัตว์สูรเย่เทียนไม่ได้พูดอะไรเขาจ้องมองไปยังดวงตาของโจเทียนเสมอและไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่โจเทียนรู้สึกประหม่าทันทีแม้ว่าเย่เทียนจะไม่ได้เคลื่อนไหว แต่เขาก็รู้ว่าเย่เทียนนั้นควรเป็นนักรบที่ทรงพลังเป็นอย่างมากเพราะกลิ่นอายดาบที่เทียนปล่อยออกมาในตอนที่เขายังอยู่ในภวังค์ทรงพลังอย่างแท้จริงเมื่อสัมผัสถึงกลิ่นอายของเย่เทียนโจเทียนรู้สึกว่าเขาอ่อนแอไม่ต่างอะไรจากมดปลวกความแตกต่างของทั้งสองนั้นเปรียบเทียบกับมหาสมุทรที่กว้างใหญ่กับคูน้ำขนาดเล็กเจ้าอยากเป็นคนที่เก่งไหมจู่ๆเย่เทียนก็ถามขึ้นอยากขอรับโจเทียนพยักหน้าต่อเนื่องแต่ดวงตาของเขาหมองหม่นลงพรสวรรค์ในการเพาะของผมแย่มากมันเป็นเพียงพรสวรรค์ในการเพาะระดับอ่อนแอและตอนนี้ผมสามารถกลายเป็นนักรบได้เพราะผ่านการต่อสู้ที่อันตรายมากมายนับไม่ถ้วนด้วยพรสวรรค์ในการเพาะของผมผมรู้ดีไม่มีทางจะกลายเป็นนักรบที่แข็งได้ดวงตาของเขาจะมืดมนแต่ยังคงเห็นถึงความมุ่งมั่นและความหวังจางๆสายตาพรสวรรค์ในการเพาะสามารถเปลี่ยนแปลงได้มีสมบัติมากมายที่ช่วยยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะได้หากเจ้าต้องการข้าสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะของเจ้าได้เขายินดีที่ช่วยโจเทียนไม่ใช่เพราะความเห็นอกเห็นใจแต่เป็นเพราะการแลกเปลี่ยนเท่าเทียมแม้ว่าโจเทียนจะอ่อนแอแต่ที่เทียนสามารถพัฒนาปรับปรุงทักษะเฉพาะต่อแห่งดาบเขาได้สำเร็จไปเสียไม่ได้เลยว่าเป็นเพราะโจเทียนแม้ว่าไม่มีโจเทียนเย่เทียนก็สามารถเรียนรู้สั่งสมประสบการณ์เพื่อพัฒนาทักษะเฉพาะต่อแห่งดาบของเขาให้สำเร็จได้ในอนาคตเพียงแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เขาจะทำได้ในช่วงเวลาสั้นๆหากกล่าวได้ว่าโจเทียนช่วยให้เขาลดระยะเวลาการฝึกฝนหลายปีถ้าเขาเลือกที่เดินจากไปทันทีเย่เทียนรู้สึกละอายใจและเดือดค้านโจเทียนดังนั้นตอนนี้เย่เทียนจึงอยากจะยื่นมือเข้าช่วยโจเทียนพี่หากท่านสามารถยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะของผมได้จริงโจเทียนยินดีจะตอบแทนท่านด้วยชีวิตโจเทียนคุกเข่าลงก่อนจะขอร้องเย่เทียนเมื่อเห็นโจเทียนเป็นแบบนี้เย่เทียนเกิดความคิดบางอย่างโจเทียนเจ้าเต็มใจที่เป็นศิษย์ของข้าไหมเย่เทียนต้องการรับศิษย์นี่เป็นความคิดที่เย่เทียนนึกขึ้นได้อย่างกระทันหันโจเทียนกำลังเข้าสู่เส้นทางต่อแห่งดาบและด้วยความสามารถของโจเทียนในด้านดาบก่อความเข้าใจที่น่าทึ่งของเขาตราบใดที่พรสวรรค์ในการเพาะของเขายกระดับขึ้นศักยภาพการเติบโตในอนาคตนั้นได้ขอบเขตการยอมรับศิษย์เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายแน่นอนว่าแม้ว่าในอนาคตโจเทียนจะเกียจคร้านไม่ยอมขยันฝึกฝนมันก็ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อเย่เทียนศิษย์คารวะท่านอาจารย์โจเทียนยกศีรษะลงกับพื้นสามครั้งติดต่อกันแสดงความเคารพต่อเย่เทียนในเวลาเดียวกันเย่เทียนหยิบผลไม้สีแดงออกมาแล้วยื่นมันให้แก่โจเทียนกินมันซะแล้วพรสวรรค์ในการเพาะของเจ้าจะยกระดับขึ้นผลไม้นี้มีผลในการยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะเพียงแต่มันทำให้ระดับความสวรรค์ในการเพาะของแต่ละบุคคลให้กลายเป็นระดับสูงสุดเท่านั้นแน่นอนเย่เทียนไม่คิดจะยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะของศิษย์ของเขาให้เป็นเพียงระดับสูงสุดเท่านั้นเย่เทียนใช้ผลไม้นี้เพียงเพื่อปกปิดทักษะของเขาเท่านั้นเย่เทียนเตรียมที่จะใช้ทักษะคล่องชิงพรสวรรค์ของพรสวรรค์ในการคัดลอกมอบพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตให้แก่โจเทียนในช่วงเวลาที่เย่เทียนเดินทางสะสมประสบการณ์เขาได้พบบุตรสวรรค์ที่ชั่วร้ายมากมายรวมไปถึงผู้ตนระดับเทพเย่เทียนจึงลงมือสังหารคนเหล่านั้นเก็บศพบางคนเอาไว้ในโลกความว่างเปล่าในบรรดาศพเหล่านี้มีบางคนที่ครอบครองพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถช่วงชิงพรสวรรค์การเพาะระดับไร้ขอบเขตและมอบหมายให้แก่โจเทียนได้ขอบคุณท่านอาจารย์โจเทียนกลืนผลไม้โดยไม่ลังเล ทันใดนั้นกระแสพลังงานที่บริสุทธิ์หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของโจเทียนในเวลาเดียวกันเย่เทียนใช้พรสวรรค์ในการคัดลอกมอบพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตให้แก่โจเทียนทันทีตุ้มพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตหลอมรวมพรสวรรค์ในการเพาะของโจเทียนส่งผลให้พรสวรรค์ในการเพาะของโจเทียนเริ่มเปลี่ยนไปตอนนี้โจเทียนรู้สึกราวกับว่าวิญญาณของเขากำลังจะระเบิดออกความเจ็บปวดที่ลุกลามมาที่รุนแรงเกือบจะครอบงำจิตสำนึกของเขาเพื่อที่จะยกระดับพรสวรรค์การเพาะเจ้าต้องอดทนต่อความเจ็บปวดเหล่านี้ให้ได้เสียงของเย่เทียนแทรกผ่านเข้าไปในห้องจิตวิญญาณของโจเทียนโจเทียนได้ยินคำเตือนของเย่เทียนเขาจึงกัดฟันบังคับอดทนต่อความเจ็บปวดที่รุนแรงร่างกายของเขาสั่นสะท้านฟันของเขากระทบกันจนเกือบจะหักหากเปลี่ยนเป็นคนทั่วไปพวกเขาคงจะหมดสติไปนานแล้วแต่เจตจำนงของโจเทียนนั้นแข็งแกร่งกว่าคนธรรมดาดังนั้นเขาจึงสามารถข้ามผ่านความทุกข์ทรมานได้สำเร็จในพริบตาครึ่งชั่วโมงก็ผ่านไปเย่เทียนได้พรสวรรค์การคัดลอกเพื่อตรวจสอบพรสวรรค์ของโจเทียนเมื่อเห็นว่าพรสวรรค์โจเทียนได้เปลี่ยนไปมุมปากของเย่เทียนก็ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อยพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตในเวลานี้พรสวรรค์ในการเพาะของโจเทียนได้กลายเป็นระดับไร้ขอบเขตแล้วตราบใดที่โจเทียนไม่โชคร้ายบังเอิญพบเจอกับอันตรายจนต้องเสียชีวิตในอนาคตเขาจะสามารถกลายผู้ฝึกตนในกาแล็กซี่ได้อย่างแน่นอนยิ่งไปกว่านั้นในจักรวาลที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้เต็มไปด้วยโอกาสพิเศษมากมายบางทีหลังจากโจเทียนแข็งแกร่งขึ้นเขาอาจจะมีโอกาสยกระดับพรสวรรค์ในการเพาะของเขาได้อีกครั้งพรสวรรค์ในการรักษาเย่เทียนไปใช้งานพรสวรรค์ในการรักษาของเขาแสงสว่างสอดส่องออกจากมือของเย่เทียนและเข้าปกคลุมร่างของโจเทียนโจเทียนเพิ่งผ่านความทุกข์ทรมานจากการหลอมรวมพรสวรรค์ร่างกายของเขาตอนนี้เต็มไปด้วยรอยช้ำแม้แต่ฟันหน้าของเขายังเกือบจะหักหากเย่เทียนไม่รักษาโจเทียนด้วยฐานการเพาะของโจเทียนกว่าที่การบาดเจ็บจะฟื้นตัวไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนทันทีที่แสงจากพรสวรรค์ในการรักษาปกคลุมร่างของโจเทียนอาการบาดเจ็บของเขาก็ฟื้นตัวจนเกือบกลับมาเป็นปกติด้วยความเร็วที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าในพริบตาอาการบาดเจ็บของโจเทียนไม่เพียงแต่ฟื้นตัวขึ้นเท่านั้นแต่อาการบาดเจ็บภายในที่ซ่อนตัวในร่างกายถูกเยียวยาเช่นกันร่างกายรู้สึกเบามากโจเทียนลุกขึ้นยืนก่อนจะขยับร่างกายไปมาเล็กน้อยด้วยความเร็วในตอนนี้เขารู้สึกว่าไม่เพียงแค่บาดแผลของเขาที่หายสนิทแล้วแต่มันราวกับว่าเขาได้รับร่างกายใหม่ขอบคุณขอรับพระอาจารย์แค่เรื่องเล็กน้อยพรสวรรค์ในการเพาะของเจ้าในปัจจุบันได้ยกระดับกลายเป็นระดับไร้ขอบเขตแล้วหากพยายามฝึกฝนต่อไปเจ้าจะสามารถกลายเป็นผู้ฝึกตนแข็งแกร่งระดับราชจักรได้ในอนาคตพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตหรือผู้ฝึกตนระดับราชจักรมันหมายถึงอะไรเหรอเมื่อโจเทียนได้ยินชื่อทั้งสองนี้เป็นครั้งแรกเขารู้สึกสับสนเป็นอย่างมากท่านอาจารย์พรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตและผู้ฝึกตนระดับราชจักรแข็งแกร่งแค่ไหนเหรอโจเทียนไม่รู้จักพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตไม่แปลกที่เขาจะไม่รู้จักระดับราชจักรเพราะคู่แข็งแกร่งที่สุดในดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นเพียงระดับเทพอีกทั้งดาวเคราะห์ดวงนี้ยังแทบจะไม่ติดต่อกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในจักรวาลพรสวรรค์ในการเพาะแบ่งออกเป็นพรสวรรค์ในการเพาะระดับอ่อนแอระดับรองระดับเริ่มต้นระดับปานกลางระดับสูงระดับสูงสุดนี่คือพรสวรรค์ในการเพาะในช่วงเริ่มต้นพรสวรรค์ในการเพาะขั้นสูงนั้นถูกแบ่งออกเป็น ระดับดาราระดับจันทราระดับตะวันระดับไร้ที่เปรียบระดับบรรพกาลระดับไร้ขอบเขตเหนือกว่าระดับไร้ขอบเขตยังมีระดับอนันตกาลและระดับจักรวาลสำหรับระดับการเพาะในระดับต่ำอาจารย์จะไม่กล่าวถึงแต่พูดถึงระดับที่สูงกว่าระดับปรมาจารย์แบ่งออกเป็นระดับราชาระดับศักดิ์สิทธิ์ระดับจักรพรรดิระดับเทพระดับเทพแท้จริงระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่ระดับอาณาจักรระดับไกซี่และเทพจักรวาลตอนนี้พรสวรรค์ของเจ้าคือพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตสามารถฝึกฝนจนถึงระดับอาณาจักรได้บนโลกใบนี้ผู้แข็งที่สุดเป็นเพียงระดับเทพเท่านั้นตราบใดที่เจ้าพยายามฝึกฝนอย่างหนักก็ย่อมสามารถกลายเป็นผู้แข็งที่สุดของดาวเคราะห์ดวงนี้ได้อย่างง่ายดายในเมื่อเจ้าเป็นศิษย์ของข้าแล้วเป้าหมายในอนาคตของเจ้าต้องเป็นภูมิภาคดวงดาวไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงนี้โจเทียนตกตะลึงไปอย่างสมบูรณ์ข้อมูลที่เทียนกล่าวนั้นทำลายความรู้ความเข้าใจของเขาโดยสิ้นเชิงและพรสวรรค์ในการเพาะระดับไร้ขอบเขตนั้นเหนือกว่าพรสวรรค์ในการเพาะระดับสูงสุดที่เขาเคยได้ยินมาหลายระดับเดิมที่เขาเป็นเพียงขยะในโลกแห่งการฝึกฝนแต่จู่เขาก็กลายเป็นอัจฉริยะด้านการฝึกฝนที่ต่อต้านสวรรค์นี่เขาฝันไปหรือไม่ด้วยความรู้ความเข้าใจของเขาตัวตนระดับเทพเป็นตัวตนตำนานที่น่าสะพรึงกลัวแต่หลังจากได้ฟังคำอธิบายของเย่เทียนระดับเทพนั้นดูเหมือนจะเป็นเพียงมดตัวเล็กทั่วไปและด้วยพรสวรรค์การเพาะระดับขอบเขตของเขาเขาจะสามารถก้าวข้ามระดับเทพได้อย่างง่ายดายในอนาคตและกลายเป็นตัวตนที่ทรงพลังยิ่งกว่านั้นผู้ฝึกตนที่เก่งระดับอาณาจักรอาจารย์ได้เปลี่ยนพรสวรรค์การเพาะของฉันให้กลายเป็นพรสวรรค์การเพาะระดับที่เปรียบอย่างง่ายดายดังนั้นความเก่งของอาจารย์ต้องเหนือกว่าผู้ฝึกตนระดับอาณาจักรอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเขาคิดมากเกินไปแม้เย่เทียนจะเป็นบุตรตะวันไว้รันแต่พื้นฐานการเพาะของเขาก็ยังอยู่ในระดับจักรพรรดิท่านอาจารย์โปรดช่วยน้องสาวของศิษย์ได้หรือไม่ได้สิขอบคุณท่านอาจารย์จากนั้นเย่เทียนและโจเทียนก็กลับไปยังบ้านไม้ผุพังที่บนเนินเขาทันทีที่เขาเข้าไปในบ้านโจเทียนก็แนะนำเย่เทียนให้รู้จักกับน้องสาวของเขาโจเอ๋อรู้ว่าเย่เทียนนั้นพยายามรบไปทรงพลังดังนั้นเธอรู้สึกประหม่าเล็กน้อยตอนนี้ข้าจะเริ่มรักษาแล้วเย่เทียนเปิดเผยความสามารถการรักษาและรักษาอาการป่วยของโจเอ๋อได้อย่างง่ายดายทันใดนั้นใบหน้าที่ซีดเซียวของโจเอ๋อก็กลับมาเป็นปกติและอาการบาดเจ็บที่ปอดของเธอก็ถูกลบหายไปอย่างสมบูรณ์พี่ชายหนูหายแล้วเอาละครับจบแล้วครับในตอนที่ห้าร้อยเจ็ดกับห้าร้อยแปดนะครับผมตอนหน้ามาชมกันต่อดีกว่าครับว่าเทียนจะไปที่ไหนต่อนะครับผมเอาละครับถ้าพลาดประการใดก็ขออภัยในนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ครับขอบคุณครับ